เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
โอ้ย นี่มันซุปเปอร์คาร์วะเนี่ย ซุปเปอร์คาร์ดีๆนี่เองหนึ่งคันเลย ยอดรถโคตรใหญ่
เรามาทำอะไรที่นี่พี่
เอาแล้ว คืนนี้ลูกค้าจะให้เรามาเอารถไปเปลี่ยนล้อแต่เขามา wrap สติ๊กเกอร์ดูดิ wrap ขุ่นกันรอยโคตรเนียนอะจากสีส้มๆแบบจี๊ดๆมันดูแบบว่าดุดันไม่เกรงใจใครใช่ปะ
น่า
ไม่เกรงใจใครเลยรุ่นนี้ก็วันนี้นะครับลูกค้าเนี่ยเขาไว้ใจนะครับเป็นลูกค้า วี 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 ไอ พี ของผมเองนะฮะเขาเพิ่งออกรถมาใหม่นะครับอยากเปลี่ยนล้อยางเลยเหมือนเพิ่งรับรถมาแล้วแบบอยากจะเปลี่ยนล้อเลยอ่ะจะเอาล้อยางเบรกบอกมันต้องรอหลายๆอย่างบางทีมันใช่มันต้องสั่งไงใจร้อนพี่ก็คือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเดี๋ยวรอชมครับวันนี้มารับรถนี่ที่ร้านก็คือคันนี้บอกก่อนนะครับเป็นรถของพี่แหลมเองนะครับก็คือนี่เจ้าตัวยืนอยู่ข้าง
ใจร้อนด้วย
สวัสดีครับ
แล้วก็เมื่อกี้เมาส์เขาเรียบร้อยแล้ว
เดินทางเอาผลเลย
นินทาเรียบร้อยแล้วเพิ่งออกมาใหม่เลยนะพี่
ครับผม
โทรมาบอกเอาจะเอาล้อจะเอายางก่อนเลยใช่ปะ
ครับร้อยครับ
เบรกคือจะเอาให้หมดอะแต่มันไม่มีของคือบางอย่างเบรกเงี้ยมันต้องสั่งอย่างน้อยสิบสี่วันอะไรเงี้ยบางทีมันมันไม่ได้เลยครับแต่ล้อยางเนี่ยมีเลยอันนี้พี่แหลม
ครับ
wrap นี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แหลม
แล้ว
present หน่อย
แล้วกระจกข้างหูจับด้วย
เขา wrap กระจกหูข้าง wrap อันนี้ wrap อะไรเนี่ย
แรปดำดำด้าน
อ๋อ wrap ดำด้านของเดิมมามันเป็นอะไร
ใช่ เป็นสีเดียวกับตัวรถแต่หน้าตัวนี้ที่จะเป็นสีเงินเงิน
อ๋อคางตรงนี้ใช่ไหมเหมือนผมใช่ปะล่ะที่ที่มันเป็นสีมาใช่ไหม
อันนี้และแค่ใช่ ใช่ใช่และ
แค่อีกแข้งล่างด้วย เพิ่มความดุดันจ้ะ
ครับ
ก็กลายเป็นแค่ทูโทน
ดำส้มไงส่วนสีก็คือแค่ wrap ขุ่นตรงนี้เท่าไหร่พี่แหลมบอกราคาไปเลย
ครับแรปคุณอย่างเดียว แปดหมื่นห้า
ทั้งหมดนะ
ครับ
เป็นขุ่นแปดหมื่นห้าถ้าแรปใส
ครับ แรปใส่ก็หกหมื่นแปด
อันนี้คือราคาหน้าร้านเลยเนาะ
ครับ
ถ้ามามีลดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
มีครับถ้ามาจากนนท์นะ
แหมอีกแล้วฟิล์มอ่ะฟิล์ม
ฟิล์มนี่ของเบาฟุ้ง
เป็นดำเซรามิกรอบคันเลยใช่ไหม
ครับที่ติดขึ้นมา
อ๋อก็ติดนี้มาด้วยนะครับภาษาเขาเรียกอะไรวะไอตัวปิดกระบะสไลด์เหรอบานสไลด์ไง
สไลด์เป็นสไลด์ไฟฟ้าเลยกด
ไฟฟ้าด้วยอ่ะพี่แหลมลองกดโชว์ดิ
เดี๋ยวลองกด
นี่เป็นไง เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันโคตรล้ำอ่ะเมื่อก่อนนี้ต้องแบบว่ากดล็อกตรงนี้แล้วก็
มือใช่
ไปนู่นใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ไม่ต้องแล้วไฟฟ้าล้วน
เลื่อนเลยเวลาปิดก็เลื่อน
เท่าไหร่พี่แหลมติดมาเท่าไหร่
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดครับอ่ะเดี๋ยวเราไปว่าเรื่องล้อดีกว่าว่าเราจะใส่ล้ออะไรอะไรลายอะไรนะครับ
ครับ
เจอกันที่ร้านไปครับ โอ้ย
โคตรเร้าใจ
นี่คือ feel ล้อเดิมอยู่นะเดี๋ยวเรากำลังเสพ feel อยู่ว่าหนักปะวะ อ่า อุ้ยเป็นไงคำรามไอ้รถข้างๆจะด่า เฮ้ยแต่ชอบชอบหน้าปัดนะนี่หน้าปัดคืออันนี้เขาคือจริงๆเขาตั้งได้เนี่ยตรงเนี้ยตั้งได้หมดเลย เอเวอเรสต์ก็คือจะดู clean clean กว่า ไป โช้คไฟฟ้า แม่มันนุ่มนวลจริงๆโช้คไฟฟ้า โอ้โห นี่คือโหมดสปอร์ตนะ เสียงท่อเสียงท่อ นี่เสียงสปอร์ตเอาเอเวอเรสต์มาเชงกันไหมล่ะ ก็สรุปนะครับ Rapter คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นจริงๆลูกค้าไม่เลือกหรอกเขาว่าให้ผมมาเลือกให้นะครับเป็นล้อ Race forged นะครับก็คือเป็นล้อ forged แท้เลยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ สาม นะครับคือรุ่นนะครับสเปคล้อเนี่ย เก้าจุดห้า นะครับออฟเซ็ตเนี่ยบวกสิบห้าเพราะว่าลูกค้าคันนี้คืออยากได้ล้อแบบล้นนิดๆอ่ะสวยๆนะครับรัดกับยางโตโย อาร์ ที นะครับสามศูนย์ห้า ห้าห้าของยี่สิบผมเคยใส่ไปคันหนึ่งแล้วสีขาวนะครับก็ fitment สวยมากลูกค้าบอกอยากได้ทรงประมาณนี้นะครับส่วนตัวล้อเนี่ยที่ลูกค้าเลือกเป็นก้านแบบนี้อ่ะลองดู ก้านเป็นไง ลูกค้าบอกว่าก้านมันจะหักปะวะ กลัวแบบว่า
บางมากเลยนะ
บางไหม มันไม่หักนะครับมันเป็นล้อ forged แท้คือเป็นล้อชิ้นเดียวเป็นเหล็กแบบอลูมิเนียมอัดกดอัดแน่นๆอ่ะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็กัดกลึงออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ครับคือไม่ได้หล่อไม่ได้หลอมอะไรอย่างนั้นนะคือมันเป็นวัฒนธรรมที่แข็งแรงมากๆนะครับดูจุดยึดก้านต่างๆเนี่ย มันจะดูแบบ ดูโหดวะ ดูแบบบางดู
ใช่
concave ดิความแอนโอ้เป็นไง
อืม
ความแอนของก้าน คือแบบ ดูสุดอ่ะแล้วก็ลายเนี้ยต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยจะใส่เบรกด้วยนะครับลูกค้าก็ใจร้อนมากรถเพิ่งได้ไม่กี่วันคิวเราอะเยอะนึกออกไหมคิวติดตั้งเบรกเราอะมีสี่ห้าคันลูกค้าบอกว่าอยากใส่เบรกเลยมันไม่ได้ครับมันต้องมัดจำแล้วก็สั่งจองตามคิวครับจะไปแซงคิวไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าคนเก่าด่าดิ ครับก็เลยบอกว่าให้รอไปก่อนนะครับใส่ล้อใส่ยางไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวมาดูความลงตัวระหว่างยาง สามศูนย์ห้า กับล้อ Race Forged Offset บวกสิบห้า กว้าง เก้าจุดห้า นะดูที่ว่าจะลงตัวแล้วจะสวยขนาดไหนจะล้นมากไปหรือเปล่าไปรับชมครับนี่พามาดูโช้คครับโช้คไฟฟ้าฟ็อกโอ้โหอยากจะกระโจนเหลือเกินครับเห็นโช้คแบบนี้อยากกระโจนลงบ่อ มีหลายคนถามผมว่า เอามาโหลดได้ไหมนะครับนี่อ่ะถ้าโหลดได้ก็คงต้องตัดสปริงอะครับมาถ้าใครอยากจะเหยื่อหรือให้ผมซื้อรถกระบอกไฟฟ้าอย่างใหญ่นะฮะหุ่นมันน่ากระโจนจริงๆใส่น็อตแท้ไปด้วยครับคันนี้ลูกค้าบอกไหนๆมาแล้วไปให้สุดครับเอาให้ครบครับ อ๋อแบบนี้เลยยี่สิบสี่ตัวครับ ของเราก็มีบริการนะครับตั้งศูนย์ให้ครบนะครับจบในที่เดียวแบบนี้นะครับนี่นะครับจับ ยางนะครับแบบนี้นะครับไม่ได้จับขอบล้อนะครับตัวยางตัวนี้ก็จะไม่ทำให้ล้อชุดละแสนกว่าของเราเป็นรอยนะครับนี่ มุมนี้โคตรแน่นครับช่วงล่างอืมอย่างแน่นเลย นี่ครับดูทรงครับดูทรงหน่อยยางสามศูนย์ห้าล้อยี่สิบเก้าจุดห้านะครับ ออฟเซ็ตบวกสิบห้าครับ ดู fitment กันนะครับรอครับก้านนี่ concave แบบโคตรแอนฮะ รอไหมครับรอไหมครับรอไหมครับ อุ้ย นี่ครับทรงยางสามศูนย์ห้า ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Rapter <laughs> นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยครับกับ Rapter Next Gen นะฮะก็คือล้อเป็นล้อ forged นะครับล้อ forged แท้เลยนี้เป็นล้อแบรนด์ Race Forged อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นล้อน้ำหนักเบานะครับ fitment เนี่ยอ่ะมาดู fitment กับยางสามศูนย์ห้านะครับ ห้าห้าขอบยี่สิบ อ่ะมาดูล้อ เก้าจุดห้า ออฟเซ็ตบวกสิบห้าล้นไหม ก็คือล้นแบบคือหน้ายางเนี่ยยังโอเคโผล่มานิดนึงนะครับก็คือลูกค้าถูกใจอย่างนี้เขาชอบนะครับบอกให้ลดนิดๆสวยครับไม่ได้ลดมากเกินไปดูด้านหลัง เท่ากันนะครับด้านหลังก็เท่ากัน ออฟเซ็ตบวกสิบห้าล้อเก้าจุดห้า ดูเต็มมากเลยดูแน่นๆแบบแน่นมากๆคือดูในรูปว่ามันสวยเลยใช่ป่ะตัวจริงเนี่ยโคตรสวยอ่ะแบบมันดูแบบใหญ่ดูเต็มแน่นไปหมดสีให้ดูหน่อยแสงยังไม่หมด สีเอาแรปขุ่นมานะครับนี่มันจะเป็นส้มแบบตุ่นๆขุ่นๆเป็นไงสวยไหม แบบแดดเหลือนิดๆอ่ะก็คือแสงยังได้อยู่นะครับ สวยเลยนะครับดูแบบส้มไม่ธรรมดาส้มไม่ธรรมดาปะ
ส้มไม่ธรรมดาส้มพิเศษ
ส้มพิเศษแล้วดูฝั่งฝั่งนี้ที่แดดไม่ส่องมากดูแสงมันจะแบบว่าดูเข้มขึ้นหน่อยนะไปลองกันดีกว่าปะคือลูกค้าบอกว่าให้เราเล่นได้นะครับ โหมดเสียงท่ออันนี้เสียงเงียบนะ ปกติ เสียงสปอร์ต แต่เราจะใช้โหมดเสียงบาร์ อ่า
อ๋อคำรามคำราม
เรียบร้อย อู้ เปลี่ยนล้อแล้วก็ต้องลองวะ
ลอง
ลองโดดหนึ่งเนินนี่ โอ้ย
อืมอันนี้ลองล้อใช่ไหม
เหมือนนั่งพรมเลยครับ <laughs> ก็ลองแบบว่าลอง feeling ของล้อไงว่ามันเบาหรือเปล่าตอนขับมาเมื่อเช้ามันรู้สึกหน่วงๆวะ ไป
อีกเนินหนึ่ง
โอ้โห อันเนี้ยขี่เมฆของจริง <laughs> คือนั่งพรมเลยครับ ดูลองความเร็วบ้าง โอ้โห แบบ ลื่นอะลื่นอะ เสียง blow off ทำงานด้วยอะ
ฟิวฟิว
เออฟิวฟิวเลยอะ เดี๋ยวลองฟังนะ เนี่ยอ่าอีกทีอีกที
นั่นน่ะ
อ่า
แรปเตอร์แอบจาม
คือต้องบอกก่อนนะลูกค้าคันนี้สนิทกันนะครับเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ของผมเองนะแล้วก็เอาเขาให้มาลองได้เลยเต็มที่นะครับลูกค้าท่านอื่นก็ไม่ได้ลองแบบนี้นะล้อไม่ว่าจะเป็นล้อ Flow Forming หรือล้อ Forged เนี่ยที่ไม่ใช่ล้อเหมือนล้อเดิมเนี่ยล้อเดิมมันเป็นล้อ casting ถูกไหมมันก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนล้อ Flow Forming เนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักเบานะครับแต่ดีไซน์ก้านอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่เฉียบคมเท่ากับล้อ forged ที่เราใส่ในวันนี้นะฮะ สำหรับล้อ Race Forged เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์สาม เนี่ยลูกค้าคันนี้บอกว่าอยากได้ล้อที่มันก้านบางๆ เล็กๆ โชว์เบรกได้นะครับ เพราะว่าคันนี้เขาอยากใส่เบรกโจทย์คืออยากใส่เบรกก็เลยต้องหาล้อที่ก้านแบบบางๆ เล็กๆ ลูกค้าเห็นก้านเนี่ยก็แอบตกใจว่ามันบางได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันจะหักไหมนะครับเขาก็ถามผมแบบนี้ผมบอกว่ามันแข็งแรงมากกว่าล้อ Performing เยอะมากๆนะครับหายห่วงเรื่องความแข็งแรงนะครับไร้กังวลนะครับ น้ำหนักเบา เรื่องการรับประกันเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะล้อพวกนี้รับประกันยาวนานนะครับ ตัวสีต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ สีดำ gloss black นะครับ ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ สีตัวเนี้ย สิ่งที่เราจะได้จากล้อ forged แบบนี้นะครับหนึ่งเลยน้ำหนักเบานะครับรถที่กินน้ำมันแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยลดอาการหน่วงออกตัวจุดเบรกต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับ คือได้ง่ายเลยประหยัดขึ้นแหละนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา handling พวงมาลัยต่างๆเนี่ยก็จะคุมง่ายนะครับ ไม่มีอาการสั่นไม่มีอาการเหวี่ยงเวลาขับรถที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยล้อ forged แบบนี้ น้ำหนักเบาถูกใจสายซิ่ง สาย performance แบบนี้แน่นอนนะฮะล้อเนี่ยล้อเปล่าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางเนี่ยสามศูนย์ห้า ห้าห้า ยี่สิบเนี่ยเส้นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทโตโย อาร์ ที นะครับก็สำหรับคันนี้จัดไปเต็มนะครับ แล้วก็น็อตล้อแท้อีกนะครับอีก สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วตัวชุดเบรกเนี่ยลูกค้ายังยังไม่ได้ของก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ อย่างที่เห็นนะก็ราคาประมาณนี้นะฮะฝากไว้สำหรับล้อ forged นะครับล้อ forged แท้อยากได้ลายแบบไหนนะครับสำหรับแบรนด์ Race Forged เนี่ยก็มีหลายลายเลยนะครับ อยากทำเลยสนใจเนี่ยก็ต้องติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนนะ ต้องบอกก่อนว่าล้อตัวนี้ของบางตัวก็เก็บไว้บางตัวก็อาจจะต้องสั่งนะครับ เช่นเคยครับเหมือนเดิมครับสำหรับ Rapter ดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะฮะชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ